สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 27 กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ อักบอรฮอนเร้าผีปลดโอเล่ตั้งคอนเต้คุมทัพนะ โดยทางกาเบรียลนะครับผมอักบอรฮอนอดีตกองหน้าของทางแอสตันวิลล่ากระตุ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นปลดนักลูกอมโอเล่กันตชาออกจากตำแหน่งแล้วตั้งอันโตนิโอคอนเต้ที่ว่างงานอยู่นั้นรับตำแหน่งนี้แทนโดยปีศาจแดงทำผลงานอย่างน่าผิดหวังด้วยการแพ้คาบ้านให้กับทางแอสตันวิลล่าไป 0-1 ในเกมฟุตบอลอังกฤษนัดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ทีมนั้นแพ้ 3 จากทั้งหมด 4 เกมหลังสุดในทุกรายการ ซึ่งทางอักบาราฮอนนั้นชี้มาว่าทางโซชานั้นควรจะโดนปลดออกจากตำแหน่งและให้คอนเต้หรือซีดานที่ว่างงานอยู่ตอนนี้เข้ามาคุมแทนที่เขานะ โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยไม่คิดมาว่านักอมคือคนคนนั้น ถ้านั่นคืออันโตนิโอคอนเต้เขาจะโอเคกับทางโรนัลโดในการยิงจุดโทษ คุณไม่ได้ไม่ชอบเฟอร์เนส โอเล่มีจุดแข็งแบบนั้น อักบาราฮอนก็ได้กล่าว ซึ่งถ้าผมเป็นแมนเชสเตอร์ตอนนี้ เชลซีทำมันกับทางแลมพาร์ดกำจัดตำนานของสโมสร และก็นำทูเคิลเข้ามา แล้วดูซิว่าจะเป็นอย่างไร แมนยูต้องเอาโอเล่ออกไป ให้งานเขาในบอร์ดบริหารนำคอนเต้เข้ามา และจะได้สิ่งที่ดีสุดจากนักเตะในครั้งนี้ แม้กระทั่งการตัดสินใจระหว่างเกมแม็กไกวร์คนนี้ก็เดินกระโผลกกระเพกนานกว่า10นาที ก่อนที่จะถอดเขาออกไปนะฮะ คุณต้องการประตูในช่วง10นาทีสุดท้าย ซึ่งคุณก็ส่งคาวานี่ที่ไม่ได้ลงเล่นเลยสักนาทีเดียว ในสนามในรายการนี้ ซึ่งคุณมีลินการ์ดที่ยิงประตูชัยในเกมกับทางเวสต์แฮม คุณมีซานโชที่ซื้อมาในราคา 70 ล้านปอนด์อยู่ที่ม้านั่งสำรอง ผมคิดว่าการตัดสินใจของเขาดูช่างห่างไกลนะ ผมคิดว่าแมนยูนั้นต้องกัดฟันกำจัดเขาออกไปแล้ว และก็นำคอนเต้ที่ว่างงานอยู่ หรือซีดานที่ว่างงานอยู่ และก็สามารถดึงสิ่งเหล่านี้ของผู้นำและก็ผู้เล่นออกมาให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้แต่ผมเป็นว่างานนี้อักบรฮอนนะฮะเสนอทางออกว่าทางนักลูกอมนั้นควรจะต้องไปได้แล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โรมาโนอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดสัญญาใหม่ของทางป็อกบากับทางแมนยูในครั้งนี้ โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวเชื้อสายอิตาเลียนออกมาอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดของเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางปอล ป็อกบาและก็แมนยูยอดทีมแห่งศิลป์ฟุตบอลอังกฤษตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์เอเวอนิ่งนิว สัญญาฉบับปัจจุบันของกองกลางเฟรนช์แมนรายนี้จะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งหมายความว่าจะทำให้เขานั้นเปิดการเจรจากับทีมนอกเกาะอังกฤษได้ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปีหน้า และก็สามารถสัญญากับทีมใดก็ได้นะฮะหลังหมดสัญญาในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ โดยนักข่าวคนดังกล่าวนั้นได้กล่าวผ่านทาง บิชวอมเมอร์มาว่าแมนยูกำลังรอการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของป็อกบาซึ่งสัญญาฉบับใหม่นั้นได้ถูกเสนอให้ได้พิจารณาไปแล้วหลายเดือนป็อกบาคนนี้ต้องตัดสินใจในการเป็นส่วนตัว และไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินที่ทางมิโน่และร่ามีส่วนร่วมด้วยในครั้งนี้ แต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจว่าจะสัญญาระยะยาวกับทางแมนยูหรือการลองหาประสบการณ์ใหม่ๆหรือไม่ โดยป็อกบาคนนี้รักในบรรยากาศที่ถูกสร้างขึ้นในสโมสรเมื่อช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแต่เขาก็ยังไม่มีคำตอบให้กับทางทีมในเรื่องนี้โดยสโมสรยังคงยืนยันและก็หวังว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงในการขยายสัญญากันออกไปในเร็ววันนี้โรมาโน่คนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สื่อเผยบาร์เซโลนาสนจะดึงคาวานี่ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ โดยทางเดลี่สตาร์สื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานมาว่าบาร์เซโลนาสนใจดึงตัวเอดิสันคาวานี่กองหน้าของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ซึ่งแข้งวัย30 ปีรายนี้มีสัญญากับทางปีศาจแดงจนถึงช่วงซัมเมอร์ 2022 หลังจากที่ขยายสัญญาเพิ่มออกไปอีก1ปีโดยเพิ่งได้ลงเล่นในเกมที่พ่ายแอสตันวิลล่าไป 0-1 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ โดยจากการรายงานของสื่อแดนผู้ดีได้เผยมาว่าเจ้าบุญทุ่มสนใจดึงคาวานี่ร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เพื่อเสริมนักเตะที่มีประสบการณ์แนวรุกให้กับทีมโดยมองว่าดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยถือเป็นผู้เล่นที่มีคุณสมบัติเหมาะสมในครั้งนี้ซึ่งการรายงานเสริมเพิ่มเติมมาว่าคาวานี่อาจจะสนใจไปค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูเช่นกันแต่จะมีเป็นการร่วมทีมในระยะสั้นจนจบฤดูกาลเท่านั้นหากการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงในครั้งนี้ สำหรับทางคาวานี่นั้นทำไปทั้งหมด 17 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 39 นัดในทุกรายการให้กับทางแมนยูในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมสื่อก็ได้เผยเลยว่าบาร์ซ่านั้นสนใจดึงคาวานี่ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลินิเกอร์ส่งคำเตือนถึงแมนยูหลังทางบรูโน่นั้นพลาดจุดโทษในเกมพ่ายวิลล่าในครั้งนี้ โดยทางแกรี่ลินิเกอร์นะฮะกูรูลูกหนังชื่อดังส่งคำเตือนถึงทางแมนยูหลังจากที่ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสพลาดจุดโทษในเกมลีกนัดล่าสุดที่พ่ายแอสตันวิลล่าในครั้งนี้ ซึ่งทางแกรี่ลินิเกอร์กูรูลูกหนังชื่อดังออกมาแสดงความคิดเห็นถึงทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลังจากที่ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางชาวโปรตุเกสพลาดจุดโทษในเกมลีกนัดล่าสุดที่พ่ายสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ 25 กันยายนที่ผ่านมาโดยเกมดังกล่าวทีมเยือนสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านั้นได้ประตูขึ้นนำต่อ0ในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 88 จากจังหวะลูกเตะมุมและก็เป็นคอนนี่เฮาส์มงเข้าประตูไปอย่างเฉียบขาดทว่าช่วงเวลาทดเวลาบาดเจ็บ1นาทีแมนยูโดยทางบรูโน่เฟอร์นันเดสรับหน้าที่สังหารแต่บอลนั้นหลุดกรอบออกไปหลังช็อกแฟนบอลเจ้าถิ่นในครั้งนี้ ทั้งนี้ทางแกรี่ลินิเกอร์ออกมาระบุเลยว่าบางทีพวกเขานั้นอาจจะต้องปรับเปลี่ยนคนยิงจุดโทษใหม่หลังทางบรูโน่เฟอร์นันเดสยิงหลุดกรอบออกไปอย่างน่าผิดหวังและก็มีกระแสข่าวมาว่าอาจจะเป็นคริสเตียโน โรนัลโดซึ่งมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางนารุอมอีกครั้งในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะหลังทางบรูโน่เฟอร์นันเดสนั้นพลาดจุดโทษนะฮะทางลินิเกอร์ก็บอกว่าควรจะหาสำรองมาเล่นได้แล้วนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โมเรโนสอดชวดลงดวลแมนยูในเกมแชมเปี้ยนลีกช่วงวันพุธที่ถึงนี้ โดยเคราดโมเรโนหัวหอกคนสำคัญของทางบียาร์เรอันอาจยังไม่พร้อมลงสนามเจอกับทางแมนยูในช่วงคืนวันพุธที่ถึงนี้ ด้วยปัญหาด้านเกมรับของทางแมนเชสเตอร์นั้นที่ต้องเสียตัวหลักอย่างทางลุคชอและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ไปให้กับอาการบาดเจ็บก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกทั้งอารอนบิสก้าที่ติดโทษแบนจากใบแดงในเกมที่ทางนารุอมอาจรู้สึกเบาใจเล็กน้อยหลังยังทราบมาว่าคู่แข่งของเขานั้นอาจจะไม่มีแข้งคนสำคัญในการลงสนามด้วยเหมือนกันซึ่งทางโมเรโนนั้นพลาดเกมลาลิก้า3นัดหลังสุดของทีมเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บซึ่งรวมไปถึงเกมเยือนเรอัลมาดริดที่ลงเอยด้วยสกอร์ 0-0 เมื่อช่วงค่ำคืนวันก่อนอีกด้วยนะ โดยกองหน้าวัย 9 ปีรายนี้เป็นคนยิงให้กับทีมของพวกเขาออกนำไปก่อนในการพบกับการครั้งสุดท้ายในรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกซึ่งก็ลงเอยด้วยความพ่ายแพ้ของทางปีศาจแดงในการดวลจุดโทษในครั้งนี้ไม่รู้ว่าเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะฮะการที่ยังเจอกับทางบียาร์เรอันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ถ้าเกิดว่าแมนยูชนะไปได้ก็แฮปปี้แต่ถ้าแพ้นี่ผมว่างานนี้เซฟนะลูกอมอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แกรี่ชี้แข้งผีต้องเล่นกันเป็นทีมมากกว่านี้นะ โดยแกรี่เนวิลอดีตกองหลังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นชี้มาว่าบรรดาแข้งรุ่นน้องจะต้องเล่นร่วมกันเป็นทีมมากกว่านี้หากหวังจะประสบความสำเร็จในครั้งนี้ โดยปีศาจแดงแพ้กับทางแอสตันวิลล่าไป 0-1 ในเกมล่าสุดทำให้ทีมแพ้ไป 3 จากทั้งหมด 4 เกมหลังสุดในทุกประการจากที่ดูแล้วว่ามีความหวังกับการลุ้นแชมป์ในปีนี้ทำให้ต้องหันกลับมามองตนเองกันอีกครั้งซึ่งในมุมมองของแกรี่นั้นชี้มาว่าคงเป็นไปได้ยากที่ทีมจะไปถึงตำแหน่งแชมป์ในปีนี้เนื่องจากขาดความกลมเกลียวฐานะทีมณเวลานี้ โดยเขาได้บอกว่าผมพูดไปแล้วแม้ว่าพวกเขาจะชนะแม้ว่าทางโรนัลโดจะทำประตูได้พวกเขาเล่นไม่ดีพอฐานะทีมในการคว้าแชมป์ลีกในมุมมองของผมนะพวกเขาเล่นไม่ดีพอฐานะทีม ผมคิดว่าคุณต้องเป็นทีมทั้งในตอนที่มีบอลหรือไม่มีบอลและเมื่อคุณทำได้บางช่วงเวลานั้นมันไม่เหมาะกับคุณเลยในบางเกมคุณต้องการรูปแบบการเล่นคุณต้องมีแนวทางในการเล่นและในตอนนี้ผมนั้นยังเห็นการเล่นในช่วงเวลานี้โดยมีรูปแบบและการผสมผสานบางอย่างเพิ่มเข้ามานะ ตอนนี้ยังเป็นทีมที่ค่อนข้างจะใหม่คริสเตียโน โรนัลโด ราฟาเอล วาราน เจดอน ซานโชแต่พวกเขาต้องร่วมมือกันฐานะทีมและก็เริ่มกำหนดรูปแบบการเล่นจากนั้นคุณจะเริ่มได้ผลการแข่งขันในการเล่นที่ไม่เป็นแบบนี้อีกครั้งอย่างแน่นอนนะผมเป็นว่างานนี้แกรี่นะฮะก็ได้บอกนะลูกอมหรือว่าสอนเชิงมวยนะลูกอมว่าเฮ้ยควรจะทำอย่างนี้ดีกว่าไหม และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ